แล้ววันนี้นะคะแนทก็ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อจากนี้นะคะจะพาเพื่อนๆไปหาของอร่อยๆทานกันดีกว่าค่ะ และร้านแรกนะคะที่แนทพามาคือร้าน Buttercup ค่ะ ตรงถนนเพชรบุรีนั่นเองนะคะแนทก็ชอบทานของหวานนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันดูหวานๆด้วย เอ๊ะ อันนี้พูดเข้าข้างตัวเองหรือเปล่าไม่รู้นะคะแนทขอเลือกสตรอเบอรี่ shortcake แล้วกันค่ะ อันนี้นะคะเป็นเครื่องดื่มนะคะ สูตรเด็ดของที่นี่เลยนะคะ Ice Buttercup Latte ค่ะแนทขอแนะนำเลยค่ะ อยากรู้รสชาติเป็นยังไงต้องลองมาดื่มเองค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้าน Roast ค่ะ Scene Space ชั้น สอง ตรงทองหล่อนั่นเองนะคะ เมนูนี้ขอบอกว่าพลาดไม่ได้เลยทีเดียวค่ะ เพราะว่านี่คือ Strawberry Waffle นั่นเองค่ะราดน้ำเชื่อมก่อนเลย ขอทานก่อนแล้วกันนะคะ อันนี้นะคะคือเครื่องดื่มค่ะ Strawberry Honey Ice Tea นะคะพูดง่ายว่าเป็น Ice Tea ค่ะ แต่ว่าใส่ทั้งมะนาวน้ำผึ้ง แล้วก็รวมไปถึงสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ แหมดื่มแล้วรู้สึกว่าจะสวยขึ้นทันทีเลย เสร็จจากที่นี่แล้วนะคะแนทจะพาไปร้านต่อไปกันเลยทีเดียวค่ะ นั่นคือร้านนิโคตรงเอกมัย สิบสอง อยากรู้ว่ามีอะไรดีๆ ตามมาเลยค่ะ และตอนนี้นะคะแนทก็อยู่ที่ร้านนิโคนะคะที่เอกมัย สิบสอง นั่นเองค่ะ ร้านนี้นะคะเขาจะตกแต่งบรรยากาศแบบ modern Japanese ค่ะสำหรับอันนี้ก็คือเมนูเด็ดของเขาเลยนะคะ อันนี้คือนิโคมัทฉะพุดดิ้งนั่นเองนะคะ อืมละลายในลิ้นเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะนิโคมัทฉะฟรุเป้นั่นเองค่ะ สีสันน่าทานมาก ๆ เลย ซัมเมอร์แล้วจะไปไหนนะคะ ถ้าเกิดอยากจะมาทานร้านแบบนี้ก็ตามนัดมานะ แต่ขอบอกก่อนเลยค่ะว่าอากาศร้อนมาก ๆ ต้องดูแลสุขภาพผิวกันด้วย ก่อนออกจากบ้านก็อย่าลืมทาครีมกันแดดด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ